เอาเพิ่นจะหยุดถามเนี่ย
ว่า
มื้อนั้นจะไปธนาคารมาเจ้าคือหน้าบูดหน้าบึ้งจะเป็นหยัง
เป็นหยังคือหน้าบูดหน้าบึ้ง
จักแล้วมื้อวานเจ้าไปธนาคารมาเจ้าคือหน้าบึ้งเจ้าเป็นหยัง
เออ ข้อยพ้อหมู่มื้อวานนี่
เอาพ้อหมู่
มันถามข้อย
พ้อหมู่ก็ดีตัวพ้อหมู่คือสิหน้าบูดหน้าบึ้งบัดนี้
หน้าบูดหน้าบึ้งแหล้ว มันมาโอ้อวดใส่ข้อยแหมสูว่ามันมีเงินฝากธนาคารหลายแสนปานนั้น อันนั้นก็ฝาก อันนี้ก็ฝาก เว้ย บัดข้อยเอาบ้านเอาที่นาไปฝากมันคือบ่เห็นเว้าใส่มัน มีหลายกว่ามันอีก
เครียดให้เขา
เออ
ว่าเขาเอาเงินไปฝาก
เออ
เอาเว้าข่ม
แม่น
เจ้าของเอาบ้านไปฝากเป็นหลังก็บ่เว้าบอกไผ
เออ ที่ดินกูจักสี่สิบไร่ก็ไปฝากไว้ แหม กูบ่เห็นเว้า ปาดทิโธ่
โอ้คักเนาะเจ้า
เออ อืม อย่าว่าเด้อผู้ใหญ่ยุทธเด้อนี่
เอาๆๆโอเค
อย่าเด้
ๆ <chuckles>